สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมพามาชมนะครับผมรุ่นนี้เป็น รถไฟฟ้า BYD นะครับ และก็คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรพิเศษนะครับผมสั่งล้อลาย TE สามสิบเจ็ด นะครับผมทำการเจาะดุม ให้เป็นสเปคตรงรุ่นเลยนะกับขอบ ยี่สิบ กว้าง แปดจุดห้า Offset สามสิบห้า นะครับ ห้ารู ห้ารูหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับตัวนี้จะเป็น TE สามสิบเจ็ด Ultra นะครับผม โมเดลก้านก้านแบรนด์นะ งานค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้จะเป็นงาน สีดำเงานะครับ สีดำเงาผมมีรีวิวล้อตัวนี้ไว้อยู่แล้วนะครับผมเจาะลุมเป็นห้ารูร้อยยี่สิบนะครับสเปคก็ไม่ล้นแน่นอนนะครับ แปดจุดห้า แล้วก็มีงานกลึงรอบๆนะครับตัวล้อตัวนี้ สเกลบอกอย่างสวยนะครับนี่มิติของตัวล้อนะครับ ยี่สิบ แปดจุดห้า Offset สามสิบห้า ห้ารูร้อยยี่สิบนะครับ คันนี้ทำการใส่ถุงลมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ Hop-Up Garage นะครับผม นี่ถุงลมด้านหลังนะครับ บอกเลยว่างานสั่ง ผลิตตามออเดอร์ทั้งล้อและยางและ ทั้งล้อล้อสั่งผลิตนะครับแต่ยางมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวโช้คเนี่ย ก็สั่งผลิต ให้ตรงกับรุ่นรถเลยนะครับนี่ด้านหลังเราดูด้านหน้า นี่นะครับบอกเลยว่างาน Hop Up ที่สุดแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยทำการ ติดตั้งถุงลมลูกค้าคนนี้ทำการติดตั้งถุงลมมาสองคันแล้วนะทั้ง BYD Dolphin แล้วก็ BYD Seal นะครับกับ Hop Up ทั้งหมดเลยนะครับ สุดจัดจริง เดี๋ยวรอชมตอนรถเสร็จดีกว่านะครับคันนี้ บอกเลยว่าโคตรสุดกับยางสองสี่ห้า สามห้ายี่สิบนะครับผมเป็น Sailun ตัวท็อปนะครับผม Atrezzo ZSR ทู นะครับดอกยางบอกเลยว่าโคตรหนึบโคตรสปอร์ตนะครับ ได้รับมาตรฐานมอกแน่นอนนะครับด้านหลังจะเป็นสองเจ็ดห้า สามสิบ ยี่สิบนะครับคันนี้มีโปรเจกต์อัพกว่านี้อีกนะครับคืออันเนี้ยเหมือนสั่งล้อเนี่ยสั่งเจาะใส่เล่นนะ ใส่เล่นเสร็จปุ๊บตอนนี้ล้อกำลัง ผลิตล้อฟอสอยู่นะครับกับคันนี้ใส่เป็นล้อฟอสนะครับสั่งผลิต เลยสั่งยางเป็นเบอร์นี้มานะครับจริงๆเนี่ยยางเบอร์นี้เนี่ยใส่กับล้อที่หน้าหลังไม่เท่ากันนะ คันนี้จะมีโปรเจกต์ ทำล้อยางอีกเซตหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอชม อีกทีหนึ่งแล้วกันนะแต่คันนี้วันนี้มาชมตัวนี้ก่อนแล้วกันรอชมเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เอาใส่กับยาง
แก้มไม่เท่าสองเจ็ดห้าเลยอ่ะ ถึงให้แบ็คคนเดียว แปดจุดห้านี่กูเห็นแม่งเป็นทรงซิ่ง
เรามาต่อกันที่ตัวรถ BYD Seal คันนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยคันนี้เป็นรถใส่ถุงลมหน้าหลังนะครับ อย่างที่ผมพาเดินชมตอนแรกเลยนะ ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมอย่างรออันนี้ทำการกดให้รถเนี่ยเตี้ยเป็น step การจอดแล้วนะครับ อันนี้คือ step การจอดนะ ไม่ใช่การใช้งานนะ เป็น step จอด ก็คือจอดโชว์นะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ ถ้าใช้งานเราจะขึ้นกว่านี้อีกประมาณหนึ่งเซนนะครับ มีรูปภาพอยู่นะครับ step การใช้งานผมจะมีรูปภาพท้ายคลิปอยู่นะ อ่า เดี๋ยวผมไปพาไปดูด้านหน้าก่อนว่าจะล้นขนาดไหน อู้ แปดจุดห้า offset สามสิบห้า นะครับ กับยางด้านหน้าจะเป็น สองสี่ห้า สามห้า ยี่สิบ ล้อยังหายเข้าไปเลย เหลือเป็นเซน ประมาณเนี่ยสอดนิ้วไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณเซนหนึ่งได้นะ อ่า เหลือประมาณเซนหนึ่งนะครับ สบายๆนะ เมื่อกี้ขับขยับสูงกว่านี้ประมาณหนึ่งเซนเนี่ย ขับขยับได้ไม่ติดขับได้ใช้งานทั่วไปได้เลยนะครับ เพราะว่าได้ทำทำการ test เรียบร้อยแล้ว เตี้ยแบบนี้ได้เลยนะ แต่บอกเลยว่าแบตเตอรี่ไปแน่นอนนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม แปดจุดห้า offset สามสิบห้า แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกัน step ล้อหน้าหลังเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ คันนี้เนี่ยสั่งล้อ เป็นล้อสั่งตัดผลิตทำใหม่เลยนะครับ แต่ลูกค้ามีโปรเจกต์ใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้แค่เอามาลองทรงนะครับ ถ้าใครอยากจะได้ล้อนี้เดี๋ยวประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยคันนี้โพสต์ขายแน่นอนนะครับล้อตัวนี้ได้ขายแน่นอน ขายที่ผมนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลัง อู้ด้านหลังหายไปเยอะเลย ด้านหลังก็ระยะเหลือเป็นเซนนะครับ น่าจะเหลือเยอะกว่าหน้าไหม พอๆกัน พอๆกันนะครับ ด้านหลัง แต่ยางหลังจะใหญ่กว่านะ เอาจริงๆเนี่ยล้อหลังน่าจะหุบเยอะกว่าด้วย แต่ยางหลังจะเป็นสองเจ็ดห้าสามสิบ นี่ ใต้ท้องเป็นไงบ้าง อ่า นี่คือ step จอดนะครับ ไม่ใช่ step ใช้งานนะครับ ใต้ท้องก็จะประมาณนี้ เหลือๆนะครับ เหลือๆ จอดนะ ไม่ใช่ใช้งานนะ ใช้งานจะยกขึ้นกว่านี้อีกนะครับ บอกเลยคันนี้สุดจัดนะครับ ตัวล้อนะครับผมตอนนี้ราคาสั่งผลิตนะครับ เลือกสีได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ สามหมื่น บาทนะครับ แต่เดี๋ยวคันนี้จะทำการขายนะครับ ไม่น่าเกินเดือนสองเดือนเนี่ย สองหมื่นห้าพัน หรือไม่ก็ไม่ไม่ สองหมื่นห้าพัน ก็ สองหมื่นหกพัน นะครับ ที่จะตั้งราคามือสองสภาพป้ายแดงนะ ถ้าใครอยากได้ก็จองไว้ได้เลยนะครับ คันนี้ถอดแน่นอน การันตีว่าถอดแน่นอน นี่คือ step การใช้งาน เอ้ย step จอดนะไม่ใช่ใช้งานใช้งานผมจะยกกว่านี้อีกหนึ่งเซนนะครับ ลูกค้าทำชุด เอ่อตัวโช้ค ถุงลมนะครับที่ Hop Up นะครับ ร้านดังเลย นี่สวยๆนะครับเดี๋ยวผมพาเดินวนอีกสักทีนึงก็จะลงไปรายละเอียดล้อแล้วนะ ของผมขายล้อนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดล้อยางดีกว่าปะ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อ TE สามสิบเจ็ด Ultra นะครับ U Star Ultra แล้วแต่อ่านได้เลยนะครับผม ล้อตัวนี้ผมมีรีวิวอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเป็นงานไทย Promax นะครับผมสั่งผลิต ใหม่นะครับ ทั้งใบเลยสั่งเจาะเป็นตรงรุ่นด้วยนะห้ารูหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมแล้วก็กันสั่นด้านหลังจะเป็น เอ่อ ตัวรถหกสิบสี่นะครับตัวล้อ เจ็ดสิบสองจุดหก นะครับอ่า ตัวน็อตจะเปลี่ยนเป็นน็อตใหม่ให้ด้วยนะ ตัวน็อตตัวนี้นะครับถ้าซื้อแยกอยู่ตัวหนึ่งประมาณยี่สิบบาทนะ ตัวนี้จะเป็นตัวน็อตสีดำแต่งนะครับผมแล้วก็เป็น รู เอ็ม สิบสี่ นะครับผมน็อตใหญ่เรียบร้อยนะครับตัวล้อจะเป็นสีดำเงาเงาเลยนะ แล้วก็มีการ ซี เอ็น ซี ตรงนี้นะครับตรงก้านแล้วก็ตรงขอบรอบๆเลยนะนี่ แล้วก็มีปั๊มนี่ตรงนี้ก็ ซี เอ็น ซี นะครับนี่ก็ ซี เอ็น ซี ตรงนี้ก็ ซี เอ็น ซี นะครับก้านจะเป็นก้านมิติ แบบ เป็นก้านเหมือนก้านยกตรงนี้ขึ้นมาใช่ป่ะแต่ตรงนี้จะตรง ก้านจะตรงนะครับ แล้วก็ยางจะเป็นยาง Sailun นะครับ เป็นยาง Sailun นี่ Sailun รุ่น a t e n s o นะครับผมเป็นรุ่นตัวท็อปของเขาก็คือ แซด เอส อาร์ สอง นะครับแก้มค่อนข้างสวยเลยมี rim guard อมขอบล้อนะครับ ตัวนี้รับแรง รับน้ำหนักได้อยู่หกร้อยเก้าสิบกิโลนะครับต่อยางหนึ่งเส้นนะ สวยๆนะครับตัวนี้ ทรงแบบเอาจริงๆนะโลโก้เหมือนมิชลินเลยเนี่ย เส้นขอบอะไรทุกอย่างเหมือนมิชลินเลยนะ แต่ตัวนี้เป็นยางผลิตจีนนะครับผมที่เราเห็นด้านหน้าดอกยางก็เป็นลายเรียบๆบ้านๆนะครับทรงแบบ รถซุปเปอร์คาร์รถ รถสปอร์ตนะครับทรงยาง rim guard อมขอบล้อนะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยอมนะ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังไหมอันนี้เป็นยางสองสี่สามห้านะเห็นไหม สองสี่สามห้ายี่สิบนะ เดี๋ยวผมพาไปดูยางหลัง ยางหลังจะเป็นสองเจ็ดห้าสามสิบยี่สิบนะครับ oversize เลย oversize แบบ แก้มปรินะครับแก้มแบบ อมล้อมาแบบอ้วนๆเนี่ยอมมาแบบโหดๆนะครับ นี่ อมสวยๆไม่ติดนะครับตรงนี้ไม่ติด ยังเหลือระยะ เหลือระยะเยอะอยู่นะต้องมีเกือบเซนนะอะ แต่ยางอมสวยนะ นี่โดยรวมประมาณนี้ ล้อยางล้อเซตนี้อยู่ที่สาม สามหมื่นบาทถ้วนนะส่วนยางนะครับผม หมื่นแปดพันบาทนะครับ หมื่นแปดพันบาทนะครับล้อยางเซตนี้ก็รวมราคาได้เลยนะครับจะจบอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพันเอ้ยไม่ใช่ดิ สี่หมื่นแปดพันบาทเพราะผมยังไม่ได้เขียนบินเดี๋ยวผมต้องไปเขียนบินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ล้อยาง โอเคนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ สไตล์การแต่งสาย เอ่อถุงลมนะครับ ใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้เลยนะครับสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ร้านถุงลมผมแนะนำได้เลยนะครับผมไปร้านฮอปอัพได้เลยนะครับ ส่วนล้อยางสั่งผลิตที่ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวคันนี้จะมีโปรเจกต์เปลี่ยนล้อใหม่แน่นอนใครที่มองหาล้อตัวนี้อยู่ จะไปใส่ซีลนะครับ สอบถามผมได้เลยนะครับขายอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับเดี๋ยวจะแต่คันนี้เบิกมา สามหมื่น นะแต่เดี๋ยวลูกค้าได้ล้อใหม่แล้วเนี่ยจะขายอยู่ ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ รอช้อนไว้ได้เลยนะครับใครที่ ขับ บี วาย ดี อยู่ประมาณนี้นะครับผมนครทรัพย์ยางยนต์สวัสดีครับ เป็นไงหล่อๆซุปเปอร์คาร์ลุ้นชัดๆเลย